สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอ่านไพ่ทาโร่กันนะครับ เราจะมาดูว่าวันนี้ไพ่จะ บอกอะไรเกี่ยวกับเรา ใบแรก บ่งบอกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นั่นแน่ กำลังรอใครกลับมาอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม นั่นแสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับ รอให้เขากลับมาหรือเปล่า รอให้ใครบางคนกลับมา เขาจะกลับมาไหม ใช่ไหม จุดตะเกียงรอเลย เขาจะกลับมาไหม ในการรอของคุณนะ มันมีความสับสน เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาแล้วจะดีไหม เขากลับมาแล้วจะเป็นยังไง มันเกิดความอึดอัดใจ เกิดข้อกังขา เกิดความวุ่นวายใจว่าเขากลับมาแล้ว ความสัมพันธ์ของเรากับเขา จะเป็นยังไงต่อ ใช่ไหมครับ เมื่อเขากลับมา ถ้าคุณคิดว่าถ้าเขากลับมาแล้ว ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น คุณต้องตรงไปตรงมา อย่า เขาเรียกว่าต้องเปิดเผยอะคุยมีอะไรก็คุยกันเปิดเผย แล้วกว่าจะกลับมาดีกันได้ใหม่ มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ผมไม่รู้ว่าคุณรอเขากลับมาเนี่ย เขาไปด้วยเรื่องเหตุผลใด ทะเลาะกันไปจากไปดีหรือจากไปไม่ดี แล้วรอเขากลับมา เขากลับมาแล้วคุณก็ต้องวุ่นวายใจคิดว่าถ้าเขากลับมาแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ถ้าเขากลับมา คุณก็ต้อง เปิดใจ สื่อสารกับเขา ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆถนอมน้ำใจรักษาน้ำใจกันไปใช้เวลาอดทนอยู่กับความรู้สึกนี้อีกสักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็เป็นเรื่องของอารมณ์แล้ว ถ้าคิดอยากจะทำอะไรให้เขาทำไปเลย ถ้าเขากลับมาแล้ว คุณอยากจะทำอะไรให้เขา ทำจะพาไปเที่ยวไหนพาจะชวนกินอะไรกินทำอะไรกินทำ อย่ามัวแต่คิด ว่าเดี๋ยวจะไปโน่นเดี๋ยวจะไปนี่เดี๋ยวจะทำโน่นเดี๋ยวจะทำนี่ ทำแล้วตัดสินใจแล้วทำเลย แล้วคุณอย่าไปคาดหวังว่าเขากลับมาแล้วเขาจะให้อะไรคุณ เพราะว่าคุณคาดหวังไม่ได้ ความคาดหวังจะทำให้จิตใจของคุณไปหวังกับผลตอบแทน ถ้าว่าเราผลตอบแทนมันไม่ได้ดังใจมันเกิดอะไร หน่อย หน่อยใช่ไหม บอกโอ้อุตส่าห์ทำไอ้นี่ให้แหมทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ให้เรามั่งนะ นี่ไงคือการไปหวังให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการ พอเขากลับมาครั้งที่เนี้ยครั้งที่สองเนี่ยกลับมาแล้วคุณก็ไปคาดหวังอีก สุดท้าย มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เรื่องของจิตใจคุณต้องดูแลเขาให้ดีๆ คุยกันให้รู้เรื่อง ดูรักษาน้ำใจกันประคับประคองจิตใจกันไป ใจเขาใจเรา ใจเขาใจเรา ถ้าเรารู้จักใจเขาใจเราเมื่อไหร่ครอบครัว มั่นคงแน่นอน คุณประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าเรียนรู้กันแล้วมั่นคงแล้ว ศึกษารู้แจ้งด้วยตัวเอง ว่า สุดท้ายแล้ว คนหนึ่งคนที่จะอยู่ด้วยกับอีกคนหนึ่งคนเขาไม่ต้องการอะไรมาก แค่รู้แค่อยู่แล้วศึกษากันไปเป็นเพื่อน เพื่อนคุย เพื่อนปรึกษาหารือ แค่นั้นเองจริงๆแล้วอ่ะ และคนคนที่มาอยู่นั้นพร้อมที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับเราได้เสมอ ไม่ว่าเราจะล้มเราจะเจ็บจะอะไร คนที่กลับมาที่เรารอนั้นนะเขาจะ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเราเสมอ พร้อมที่จะขยับขยาย พร้อมที่จะขยับขยาย ทำธุรกิจด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ย คนคนนั้นต้องเป็นที่พึ่งได้ พึ่งได้แล้วก็ ดูแลรักษาน้ำใจกันไป สี่เหรียญถ้าเป็นในความรักเนี่ยคือรักษาน้ำใจ ดูแลสิ่งที่มีค่าที่สุดรักเท่าชีวิต ถ้าเขากลับมานะ ถ้าเขากลับมา ถ้าคุณกำลังรอเขากลับมา แล้วเขากลับมา คุณจะต้องรักเขามากๆ และสุดท้าย ความลื่นลมสมบูรณ์ความสุข คือสิ่งที่มนุษย์เราต้องการ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำได้คือการพูดคุย หาความโรแมนติกให้กันและกัน เข้าใจ ถ้าเข้าใจคำว่าหาความโรแมนติกให้กันและกันเนี่ย มันก็คือคุณมีความสุขของคุณ เรามีความสุขของเราแต่ความสุขนั้นอ่ะ มันไม่ได้หวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันไง โอเคนะครับ กับคลิปนี้ไพ่อยากสื่อสารอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะ เรื่องของ รอใครกลับมาสักคนหนึ่งคนคนนั้นเขากลับมา คนที่ดูคลิปนี้แล้วถามว่าเขาจะกลับมาไหม ที่คุณกำลังรออยู่เขากลับมา แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ เขาจะกลับมาเพื่อมาเริ่มต้นใหม่แต่คุณเองก็ต้องมีการปรับปรุงตัว คนเราถ้าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะ อัศวินถือถ้วยเนี่ยมันเป็นความรื่นรมโรแมนติก มันจบด้วยความโรแมนติก ถึง คือคุณเริ่มต้นด้วยการรอเขากลับมา แต่สุดท้ายปลายทางแล้วอะมันเป็นความ รักที่รื่นรม เพราะว่าคุณได้เรียนรู้มาแล้วว่าถ้าคุณทำสิ่งนั้นลงไปแล้วเขาก็จะไม่อยู่กับเรา ความสุขของทุกคนนะเขาไม่ได้ ต้องการอะไรมากมายต้องการ ความบันเทิงเริงรมย์สำหรับ จิตใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วความรักที่อยู่ด้วยจะไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนใดๆไม่เขาเรียกว่ารักกันแบบรักกันแล้วไม่ใช่รักแบบผลประโยชน์ ไม่ต้องมาทำอะไรให้กันมากมายละเป็นตัวของตัวเองแต่ รักในความเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นพอ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ